สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Mileyhomemade วันนี้เราจะมาทำเมนูขนมแบบง่ายๆกันค่ะ นั่นก็คือบลูเบอร์รี่มัฟฟินนะคะ เอาไว้ทานกับกาแฟหรือชาร้อนอร่อยมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมนะคะ แล้วก็วิธีการทำกันค่ะ เริ่มจากนะคะเราก็จะนำแป้งอเนกประสงค์นะคะจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบห้า กรัมค่ะ ผงฟูนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ ครึ่งช้อนชา นำสามอย่างนี้นะคะ มาร่อนผสมรวมกันนะคะ ลงไปในอ่างผสมค่ะ ตามด้วยนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ จำนวน สองร้อย กรัมนะคะ หลังจากนั้นก็ผสมให้พอเข้ากันค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำส่วนของของเหลวนะคะ โดยเราจะใช้ไข่ไก่นะคะ จำนวน สอง ฟองค่ะ วันนี้เราใช้ไข่ไก่เบอร์สองนะคะ ตามด้วยนมสดค่ะ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ น้ำมันอีก หนึ่งร้อยสิบ กรัมค่ะ วันนี้เราใช้เป็นน้ำมันดอกทานตะวันนะคะ แล้วก็โยเกิร์ตนะคะ รสธรรมชาติอีก หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม แล้วก็วานิลานะคะ หนึ่ง ช้อนชา ผสมค่ะ ให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราก็เทลงไปในส่วนของแป้งเลยค่ะ ผสมให้เข้ากันจนกระทั่งไม่มีเม็ดแป้งนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ เราก็จะเติมบลูเบอร์รี่ค่ะ วันนี้ในคลิปนะคะ เราใช้เป็นบลูเบอร์รี่แช่แข็งนะคะ ที่เราละลายแล้วนะคะ จำนวน สามร้อยห้าสิบ กรัม เพื่อนๆสามารถเก็บขึ้นมาสักส่วนหนึ่งนะคะ ไว้ตกแต่งหน้าขนมก็ได้ หรือถ้าเราไม่ตกแต่งนะคะ ก็สามารถใส่ไปหมดทั้ง สามร้อยห้าสิบ กรัมเลยก็ได้ค่ะ พอเราผสมเข้ากันดีนะคะ วันนี้เราจะมาใส่ในพิมพ์ทิวลิปนะคะ ในคลิปเนี่ยก็จะตักได้ประมาณสัก สิบ ชิ้นนะคะพอหลังจากที่เราใส่ในพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะโรยตกแต่งหน้าตัวมัฟฟินของเรานะคะ ด้วยบลูเบอร์รี่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็โรยด้วยน้ำตาลทรายแดงอีกสักเล็กน้อยนะคะ อันนี้มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับความชอบของเพื่อนๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำขนมไปอบนะคะ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ นานประมาณ สิบเจ็ด จนถึง ยี่สิบ นาทีนะคะ โดยใช้ไฟบนไฟล่างนะคะ โดยก่อนอบนะคะ เราก็จะวอร์มเตาก่อนอบเนี่ยอย่างน้อย สิบห้า นาทีนะคะ พอขนมสุกเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถนำออกมาแล้วก็รับประทานตอนอุ่นๆได้เลยค่ะ ขนมอันนี้จะอร่อยมากๆค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลย สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตาม Mileyhomemade นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอใหม่ๆจากเรานะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็คือ Facebook Mileyhomemade ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับเมนูหน้านะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ